ต้องจุของได้ แต่ว่าไม่อยากให้มันใหญ่เกินไป ใช้ได้ทั้งวันตั้งแต่แบบออกจากบ้านยาวจนถึงกลางคืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
แสดงว่าตอบโจทย์กับทุกลุคของพิกกี้เลยใช่ไหมครับ
ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ คือที่จริงอะ เห็นรุ่นเนี้ย คือเขามีแบบหลายสีมาก ๆ รู้สึกว่าจะมีประมาณแบบ ห้า สีได้ ก็แล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบแต่งตัวแนวไหน ชอบสีประมาณไหน
อืม
แต่ว่าคือเหมาะสำหรับทุกคนที่ ที่ คือได้ทุกลุคเลยอะค่ะ
อันนี้ก็คือ
ก็คือ match ง่าย
แมตช์ง่าย แมตช์ง่าย
อืม
แล้วก็เก๋ อันนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นผ้ายีนนะ อาจจะดูว่าเหมือนแบบ เอ๊ะ เป็นผ้ายีนหรือเปล่าไม่ใช่เ
แกล้งๆเป็นยี
เป็นแกลง
ขาแกเขาแกล้ง ๆ เขาพรินต์แล้วก็มี
เออ
texture ด้วย
อันนี้ก็สามารถถือและขึ้นไหล่ได้ปรับใส่ได
ขึ้นไหล่ได้ ปรับ้ใส่ได
เอ้อ
นี่ เพราะว่าผู้หญิงต้องไม่มีกระเป๋าใบเดียว
เอออ่ะฝากหน่อยสำหรับแฟนๆเลย
<laughs>
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ให้มาดูที่ช็อปเองดีกว่า เพราะว่าคือมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็หลายแบบ แล้วก็จะบอกว่าช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาเพิ่งทำใหม่ด้วย แล้วก็คือสวยมาก ๆ ค่ะ อยากจะให้มาลองดูค่ะ
อ่ะขอแสดงความยินดีกับบอลยูโรสเปนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงคะเมื่อคืน
ไม่ได้หลับได้นอนเลยใช่ไหมคะ
ไม่คิดว่างานวันนี้จะเช้าด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่ะเมื่อคืนตั้งใจเชียร์เบอร์ไหนคะเราครึ่งหนึ่งเราเป็นสเปน
ก็เสียงแหบอยู่ เสียงแหบอยู่
อืม
ใช่
เออลุ้นเบอร์ไหน
ลุ้น เพราะว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้วอะ พอแบบ พอมาถึง พอมาถึงแบบ final แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็อยากให้ได้ ใช่
อืม
ใช่
จังหวะ
ก็คือ
ก็เลย
จังหวะที่แบบปีดหมดเวลาแล้วชนะ
โอ๊ย ฉันเหนื่อยมาก เมื่อคืน
หมดพลังกับเสียงกรี๊ดเหรอครับพี่กี้
ใช่ฉันเหนื่อยมาก เพราะว่าก็ลุ้นอะ
อืม
แบบเสียวอะ บางทีแบบว่ามั่นใจเกินไปแล้วมันจะ
อืม
อาจจะเจอแบบหลง
แอล
ๆ ได้
อืมเมื่อคืน
เออ
ใช่
จากจากเมื่อคืนมาตอนนี้ได้นอนกี่ชั่วโมงก่อนคะมาเช้านี้
สอง ชั่วโมงถ้วนค่ะ
<laughs>
สอง ชั่วโมงถ้วน
ก็ทำได้เพื่อแบบว่า
ก็ต้อง
นาที
เชียร์เนาะ
ทำได้ใช่
นั้นเลือดสเปนมันแบบ
บอลก็อยากดู งานก็อยากทำ เงินก็อยากได้ <chuckles>
ตอนเชียร์นี่เลือดสเปนมันแบบฮึกเหิมยังไงคะ
ก็ฮึกเหิมแหละ กี้ว่ามันไม่ได้ดูคนเดียวด้วยไง คือเหมือนแบบไป ใช่ มีเพื่อน ๆ คือไปกันแบบ สิบ คน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลย มันก็เลยสนุก แล้วก็มันคือ อะ เราทีมสเปน แล้วก็มีทีมอังกฤษด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย อืม
เชียร์ฝั่งเดียวคุณสามีไหมคะ
เชียร์ฝั่งเดียวกัน
อ๋อ
เชียร์ฝั่งเดียวกัน
<laughs> ไม่มีปัญหาครอบครัวเนาะ
เพิ่งซื้อเสื้อกลับมา คือกี้กลับมาจากสเปนเมื่อวานนี้ เสียดายมาก ที่จริงอะอยากอยู่สเปนมากตอนที่
อืม
ตอนที่พูดถึงว่าตอนที่เขาแข่งนัดสุดท้ายอะ อยากอยู่มาก เพราะว่าเคย เคยอยู่สเปนตอนแข่งบอลแล้วชนะ แล้วคือแบบมันสนุกดีอะ เหมือนเมืองจะระเบิด อะไร เงี้ย
เออ
ก็เลย ก็เลย ก็เลยชอบ แต่ว่าเรารัก งานไว้ก่อนแล้ว เราก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้ารอบขนาดนี้ด้วย ก็เนี่ยเพิ่งบินกลับมา เสื้อ เสื้อบอลสเปนอะขายแบบไม่เหลือเลย ไม่เหลือแบบ อื้อฮือ
แอบเสียดายไม่ได้อยู่เชียร์ที่สนาม
อืม
ใช่ แอบเสียดายไม่ได้อยู่เชียร์ที่นู่น
อืม
เออ
ต้องรีบส่งลูกๆเข้านอนเลยไหมครับเมื่อคืนนะคะพี่กี้ค่ะ
เมื่อคืนไม่มันตีสอง
หรือว่าเชียร์
มันตีสอง ยังไงลูกก็หลับก่อนอยู่แล้วอืม
เออ
ยังไงเขาก็หลับ
ต้องฮึบเสียงไหมคะหรือ
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
ออกข้างนอกค่ะ ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ถามถึงเรื่องทรงผมหน่อยแบบวงการผมสั้นเข้าแล้วออกไม่ได้เหมือนมันสั้นขึ้นเรื่อยๆมั้ง
มันสั้นขึ้น <chuckles>
ยังไง ยังไงครับอากาศมันร้อนเหรอครับพี่
โอ๊ยเป็นคำถามที่ตอบยากมาก มันก็ต้องคอยเล็ม ๆ อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นบาง
อืม
ๆ ระหว่างแฟชั่นกับเด็กผู้ชาย
เดี๋ยวจะ
อะฮะ
เออ
พอมัน พอมันแบบ พอมันไม่เป็นทรงเราก็ต้องเล็มขึ้น มันก็จะมีช่วงที่แบบ อืม สั้น แล้วก็ อะยาวลงมานิดหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากี้ก็ ที่จริงก่อนหน้านี้กี้ก็ยาวแบบ
เออ
ยาวเออจะเลยหลังไปเลย
กลางหลังไปเลยเลยหลังไปเลย
ก็ ก็ ก็มี แต่ว่าหลังจากอันนั้นก็ เราก็ค่อย ๆ ทยอยตัดไล่ ๆ ไล่ ๆ ขึ้นมา
อืม
เราไม่อยากตัดแบบฉับทีเดียวอะ มันก็เสียดายผม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ให้มันให้มันได้ทุกลุคอย่างนี้แหละครับพี่แบบว่า
ไหน ๆ จะตัดทั้งทีมันก็ต้องให้มันได้หลาย
เออ
ๆ ลุกหน่อยเราก็เลยค่อย
อืม
ๆ จากที่แบบเนี่ยเท่าเลยแบบเอวมาน่ะ กี้ก็เป็นระดับนี้ก่อน
เออ
แล้วระดับนี้ก็ขึ้นมาเป็นระดับนี้ แล้วก็เป็นบ๊อบ แล้วก็ค่อยมาซอย
ไม่มีกว่านี้แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวก็จะค่อย ๆค่อย
ฮะ
ๆขึ้น
ยาวยาวลงมาอ๋อนึกว่านึกว่าจะขึ้นอีก
ๆลง ๆเออ ไม่ขึ้นแล้วค่ะ ไม่ขึ้นแล้วตอนนี้คือเส้นผมที่หล่นลงพื้นเนี่ยยาวแค่นี้
ไม่ขึ้นกว่านี้แล้ว
ไม่รู้ว่าขนหน้าแข้งผู้ชายหรือว่าผมมาร์กี้ เพราะว่า
แยกไม่ออกแล้ว
แยกไม่ออกแล้ว
แยกไม่ออกแล้วมันมัน
เออ
เออ
มันสั้นมาก
สามีมองว่าไงคะได้ได้แฟนใหม่หรือได้น้องชายใหม่เพิ่มไหมคะเขาแซวยังไง
อืม
ก็ถึงได้บอกว่ามัน
บ้าง
มันต้องคอยแบบ ต้องคอยเซต ต้องคอยทำให้มันดูมีอะไร เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะดูเป็นแบบ น้องครับเงี้ย
อันไหนมันใช้ชีวิตยากกว่ากันพี่กี้ระหว่างยาวกับสั้นออก
ผมสั้น
ถ้าอยากสวยมันก็ไม่มีอะไรที่มันง่ายหรอกค่ะ ชีวิต <chuckles> มันไม่มีหรอกค่ะ ถ้ายาวเราก็ต้องม้วน
อืม
ก็ต้อง ก็ต้องไดร์
อืม
ก็ต้องอะไร อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีแบบจุ๊บแจงติดกิ๊บให้มันแบบเหมือนมีอะไร
อืม
แต่ว่าขี้เกียจ ก็มันก็มีวิธีแบบว่าทางลัดก็มีแต่
อืม
แต่สุดท้ายแล้วถ้าอยากสวยก็ต้อง
ต้องมีอะไร
ก็ต้อง ก็ต้องสู้ ก็ต้องสู้ ใช่ ผมเออ
แต่คือ อืมไม่ขัดใจใครเนาะลุคนี้ไม่ว่าจะลุคไหนพี่กี้
ไม่ได้ถามค่ะ <chuckles> ไม่
อืมไม่ได้
ไม่ได้ถาม
ได้ถาม เราเน้น
เน้นเ
เราแฮปปี
เอาเอาเราสบายใจ
ออ
ใช่ เราเน้น ร เออ เราเน้นเรา เราแฮปปี เรามั่นใจ
อืม
เรา เราออกจากบ้าน เราถ่ายรูปแล้วเรารู้สึกมั่นใจก็จบใช่
ตอนตอนที่กลับมาสั้นขนาดนี้กับหลังจากที่ตัดเสร็จกลับบ้านไปลูกตกใจไหมคะแบบมามีผมหายไปไหน
เขา เขา มีญ่าบอกว่าไม่ชอบ
อ๋อขัดใจ
เออไม่จริง
มีญ่าบอกไม่ชอบ
ลูก
ส่วนมิก้าก็ "ฮะ ทำไมหม่ามี้ตัดผมทรงมีก้า
<laughs>
<chuckles>
เออ
หม่ามี้เป็นผู้หญิงนะทำไมหม่ามี้ตัดผมทรงนี้"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ตอบลูกไปว่า
บอกเขาว่า ผู้หญิงผู้ชายตัดได้เหมือนกันแล้วแต่เราชอบอืมใช่
อ๋อ อืม ตอนนี้ก็น่าจะชินแล้วใช่ไหมครับ
เขาชินแล้วค่ะ
เออ นอกจากผมแล้วค่ะความเซ็กซี่ใดๆพี่กี้ก็เอาเรื่องอยู่นะช่วงนี้
แล้วแต่ช่วงวันเวลา
เออ
และความพร้อม <chuckles>
เออ
อ่ะช่วงนี้มันพร้อมเบอร์ไหนอ่ะ
ก็คือเพิ่งบินถึง หุ่นยังได้อยู่ <chuckles> แต่หลังจากนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำหนักขึ้นมาโลครึ่ง <chuckles>
เออ ไม่เกี่ยวกับคุณสามีเบรกเหรอครับพี่กี้ขา
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว
อืม
เขาปล่อยจอยเลยป่ะแบบเต็มที่แล้วเชื่อมั่นว่าเราโอเค
เขาก็แล้วแต่เรานะคะเขาก็แล้วแต่เรา
อืม
เขาก็แบบไม่ได้ เออแล้วแต่เราอะ
อ่า
อืม
เรา เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้แบบ เบอร์นั้น
อืมซึ่ง
อืม เขาก็แอบแซว เขาก็จะมีนิดหนึ่ง ให้ได้ อืม ให้ได้แฮปปี
แค่แซวๆเออ
แต่ให้ได้ ได้แซว ให้ได้แซว
แต่ตากล้องเป็นเขาเองไหมครับพี่กี้หรือยังไง
ตากล้องใครถ่ายให้นะวันนั้นน่ะ
จะไม่
กี้เซล กี้เซลฟีเองมั้ง
เออ
เหมือนกี้จะเซลฟีเองมั้งคะอืมใช่
อืม แต่แต่ทุกการลงทุก
ตากล้องเนี่ยไม่ใช่สามีดิฉันหรอกค่ะ มีแค่เซลฟีกับลูกดิฉันที่ถ่ายให้
เพราะว่า สามีถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ค่อยได้เรื่อง รูป รูปที่ได้จากลูกคือรูปดี รูปที่ได้จากสามีคือ
เออ
อย่างเงี้ย
คือลูกถ่ายดีกว่าสามี
ใช่ ดีกว่าค่ะ ดีกว่า
แต่ทุกภาพที่ลงต้องผ่านการ
เออ
คิว ซี ของคุณป๊อกไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ เราก็เลือกเองอะไรเอง
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกว่าเลือกอันที่เรามั่นใจอืม
อืม แต่เนี่ยเขาเชื่อใจ
แต่ถ้าเราถาม พูดถึงว่าถ้าเราแบบเลือกไม่ได้แบบ
อืม
โอ๊ย อันไหนดี ก็ก้อยแบบหันไปถามเขาว่า เออ อันไหนดีกว่าอันไหนเป็นปก
อันนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ยคำถามคำถามยอดฮิต
อ่าเดี๋ยวเปิด
อันไหนเป็นปก
อ้าว
ค่ะ
ถามอีกเรื่องนึงช่วงนี้เพื่อนดูโดนขอแต่งงานบ่อยถึงขั้นบอกว่าตัดชุดไม่ทันแล้ว
อืม
อืม แต่ก็ดี
เออ
ถ้า
ทันดี
แต่ก็ดี
เพื่อนเรา ใช่ เขาแฮปปีเราก็ดีใจ
เออ เออปีนี้
อืม
เราก็ดีใจ
กี่งานคะ หลังจากนี้ครึ่งปีหลัง
เราไม่รู้ว่าใครจะแต่งช่วงไหนอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่
อืม
เริ่มตั้งแต่วีเจวุ้นเส้น
อืม
เร็วๆนี้ใช่
อืม
เออ
ค่ะ
แต่ก็พร้อม
คร่าวคร่าวคร่าวๆไว้กี่ชุด
พร้อมทุกชุดใช่ไหมครับพี่กีค่ะทุกงานพร้อมทุกงานไหมฮะ
เราเน้นปาร์ตี
ว้าเน้นให้มันคล่องอย่างนี้เหรอ
เราเน้น after เหรอเราเน้น after
เพราะว่าเพราะว่า แต่ แต่ก่อนน่ะไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบ <tsk> รุ่นพี่ถึงแบบอยากไปงานแต่งงาน แบบเรารู้สึกว่าแบบ โอ๊ย งานแต่งงานมันเหนื่อยอะ ต้องแต่งตัว ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยเข้าใจแล้วว่า อ๋อ มันเป็นการรวมตัวของคนที่ไม่ได้รวมตัว
อ๋อ
มันคือการรวมตัวของคนที่แบบคนนั้นไปทำงานนี้คนนี้เปลี่ยนอาชีพ
อืม
คนนั้นมีลูก คนนี้แต่งงาน มัน มัน มันเป็นช่วงที่แบบว่าแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองอะ
ที่แยกย้ายกัน
แล้วงานเดียวที่มันแบบ
มันจอยได้
สามารถ มาจอยแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่สามารถปฏิเสธ
อืม
ได้ก็คืองานแต่ง
อืม แต่
แต่ง
ใช่ เราก็เลยแบบว่า ดีจ้ะ แต่งเลยจ้ะ
เออจะ
เอ อีกคู่หนึ่งที่คนก็ลุ้นว่าเพื่อนเรามิ้นท์จะปีนี้ด้วยไหมไหม
ค่ะ ไม่รู้อะ เราไม่เคย เรา เราไม่เคยแบบ ไม่ค่อยถามคือกี้
อืม
ส่วนตัวกี้อะไม่ค่อยถามอันเนี้ยกับเพื่อนเออ
เพื่อน
เพราะว่าเราไม่ เราแอบรู้สึกว่าบางทีแบบการถามอะมันเป็นการกดดันใช่
อืม
ใช่
แต่แอบเชียร์อยู่ในใจตลอด
ว่าฉันต้องตัดชุดเพิ่มไหม
เออ
เชียร์ไหมเหรอ ก็ไม่ คือเขาอยู่กันมานานแล้วอะ เราก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าต้องเชียร์หรือต้อง
อืม
ต้องอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่กี้เชื่อว่าทุกคนน่ะเรารู้ เรารู้จังหวะของตัวเองอยู่แล้วแหละ
อืม
คือมันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเนี่ยแหละว่า อันไหนคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
อืม
แล้วเราจะมีความสุขที่สุดอืม
อืม แต่ถ้าสมมติว่าทางฝั่งผู้ชายโทรมาขอคิวแบบขอร่วมแผนการอันนี้วิกกี้ยินดีไหมคะ
กี่
กี้คิดว่า
เป็นแม่งานไหม
ต้อง คือเรา แค่ แค่ แค่แบบมีชื่อขึ้นน่ะ
อืม
ก็คือรู้เลยว่า
กี้
แน่พูดถึงว่า
เออ
ก็คือรู้เลยว่าแน่
อ่า
เออ ใช่ แต่อันมีชุดรอไว้แล้ว <chuckles>
เออสรุปปีนี้กี่งานที่ต้องตัดแน่ๆไม้พี่วุ้น
โอ้โฮ กี้กี้จำไม่ได้แล้วเลยอะ กี้จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีห้า
เออ
อย่างน้อยก็มีห้า
อ่าชุดชุดพร้อมหรือยังตอนนี้
ใช่ ชุดพร้อมแล้ว อาชีพนักแสดงชุดซ้ำไม่ได้อีกชีวิต ก็
<laughs>
ร่างกายก็พร้อมร่างกายพร้อมปาร์ตี้
แต่เราก็ต้อง
ขอบัตรดิ
แน่นอนห้าห้าห้างานนี้
ขออย่างเดียวอย่าจัดติดกันมาก
อ๋อ
มันฟื้นตัวละ มันลำบาก มันฟื้นตัวลำบากจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะขอบคุณวิกกี้
โอเคขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ